มาแล้วครับ มาแล้วแต้มครับ ปลาแม่น้ำยม ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่1ของปี 2568 นะครับ ก็พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการตกปลาที่แม่น้ำยมจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 11:10 น.นะครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกสักพักนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำยมนะครับ ก็ต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็นป่าอยู่นะครับ วัวไม่ได้ตัวสวยๆนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วแต้มครับ ปลาแม่น้ำยมครับ มาจนได้เด้อได้ลาบแล้วเฮ้ย มาแล้วครับแม่พี่น้องครับ ปากกาครับปากกา โอ้ยบรรเทาห้องปะเพียเด้อ ซอยจุครับ ซอยจุ
เพี้ยปลา
ซอยจุ
นี่ปลาเพี้ยปลา
ซอยจุสักตัวหนึ่ง ปลาเพี้ยนะ
เป็นที่นี่
ไม่มีเขียงครับ มีเขียงกับซอยจุนะครับ ตัวจัดงามมันเนาะ งัวเนาะ เดี๋ยวรอออกงานก่อน จะมาเลี้ยงแข่ง
บอกว่า บ่ต้องออกมาฮ้อน งานนี่กลัว บดอากาศละนะ ก็ก่อน
ครับ พี่นานาครับ ก็ถือว่าสำเร็จอยู่นะครับ สำหรับปลาแม่น้ำยมนะครับ ก็ได้ไปสองแต้มนะครับ ครับ ได้สองแต้มนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จอยู่นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็วันนี้มาแก้มือนะครับ เมื่อวานพลาดนะครับ เมื่อวานแห้ว วันนี้เลยมาแก้มือใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ การติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ ทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ออกหมายก็ได้ปลาตัวใหญ่ๆ ให้โชคให้หมานกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ครับ
ใส่ลุยใส่ลุย